ครับทีมผู้เฒ่าซิ่งนะครับ มาส่ง
ปรากฏว่า ปรากฏว่าเอาไปที่ไหนได้กระเป๋าของคนในนี้
มาส่งผอ มาส่งผอโรงเรียนบ้านโคกระเหย
บ้านโคระเหย
อ่า <laughs> กลับอ่าแจ๋วเลยผอชอบใจมากเลย มาเล่นน้ำที่
โอ้สุดยอดเลยขอบคุณมากๆเลยนะ
ครับครับครับ
ขอบคุณ
เล่นน้ำที่สวนน้ำสิริยาปาร์ค ครับโอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ
ครับผมโอเคครับครับ
ครับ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 โอ้รถ รถบัสมาจากไหนเนี่ยสวยจนเนาะ
รถบัสบ้านกรวด
อ๋อของบ้านกรวดนี่
เขาที่ใต้ครับ
อ๋อ
อ๋อร้านร้านที่ใส่เสื้อสีส้มเนี่ย
เออบ้านกรวดมันก็โอ้มีรถบัสสวยจนเนาะ
ว่า ข้างในก็โอเคเลยครับ
อ๋อ อ๋อดีแล้วก็ใช้บริการบ้านเราไม่ต้องไปวิ่งหารถไกลเนาะ
ครับ
มีกี่คัน มีคันเดียวนี่ไหม
อันเดียว
โอเคก็ใช้ได้นะ
แต่เขามีเครือข่ายอยู่
อ๋อพวกนี้มันมีเขามีเครือข่ายอยู่แล้วแต่ แต่รถมันใช้ได้เลยนะสวยจัง
ระบบภายในก็
โอเค
ข้างบนทีวี สองตัวข้างล่างทีวี
บอกไม่ไม่ลอยไม่ลอยมันยังดังดังใหญ่ดังดีเลยเนาะ
บ้านบ้านบ้าน
โอเคโอ้รถบัสสวยนะของมันกรวดเรานี่เอง อ๋อแจ่มเลย
อันนี้อันนี้เรียกมันสะโดนะอันนี้นี่
เออโอเค โอเคเลย
นี่แล้วก็อันนี้ทำนี่
อืม เอา รถบ้านเราเองนี่
ครับ
อ๋อ จะได้รถสวยจนเนาะ โอ้แจ่มเลยว่ะ
เครื่องเสียงนี่วะ
หลานหลานผมเอง
อ่ะติ๊กบ๊อบเพลย์บ๊อบเพลย์ตาสลับเต็มไหม
เออ โอ
เขาดิ้นใต้
ย
เออบ๊อบบ๊อบเพลย์สลับไหมตึ้มตึ้มหน่อยนะ
ให้มันเชื่อมไฟไฟนะดม
ล้านหก โอเคไม่ไม่เป็นไรครับ
ฮะ
ต้องเชื่อมไวไฟ
ไม่เป็นไร
ก่อน
ไม่เป็นไรฮะโอ้โอ้สวยแล้วบ้านเราก็โอ
ดอมปิดประตูฉุกเฉินเลย
อ่าอ่าเปิดไปไปไป
เคแล้วได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้ว
ฮึบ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 
อืม
เอาโทรศัพท์ไป
ก็ดีสานบ้านตุงจะอยู่ทุ่ง อ่ะเปิดยัง ให้ตาแกฟังเครื่องเสียงก่อน
อ๋อไม่เคยรู้ว่ารถบ้านเรามีสวยอย่างนี้เนาะ
น้องเลย ว่า
โอเค
ก็นี่แหละที่ไอ้เปียกมันจะเอาไประยองตอนนั้นนะตา
ล้านหก เนี่ย
ไอ้เปียกก็หลาน
อ๋อไอ้เปียกเนี่ยไอ้เปียกที่อยู่กับลูกชายอ่ะเนี่ย
ครับ ที่อยู่ร้าน
เออเออเออ
นั่นแหละ
อืม
ที่ว่าจะไประยองมันจะเอาคันนี้หรือไป
เออ อืมโอเคเลย
อ่ะ
โอ้ย
พอดิสอน
ไม่รู้บอกราคาถูกหรือเปล่าเคยครู
แค่ ล้านหกเองผมซื้อผมซื้อสิบสองล้อธรรมดามันก็ล้าน
เจมนี้ก็
ห้าแล้วสิบสองล้อ
ห้วยปอ
ครับ
แต่นี่ไม่ลอยมันดังดีอยู่เนาะ
บาท
เขายังไม่ได้ออกใช่ไหม
น่าจะยังแหละ
ยัง
เพราะว่าจะออกวันวันที่สิบสอง
โอเค
เสร็จแล้วไอ้
สิบสองธันวาแล้วก็
ครับ
เด็กนักเรียนติดโควิด
โควิดมาแล้วก็ไม่ได้ออกเลย
อันนี้เราซื้อมาอย่างนี้หรือมาต่อเอา
มาแต่งเองครับ
อ๋อมาแต่งเอง body ของอะไรเนี่ย
มันมันเลยมันมัน
ไออูมีแสง
ลุกลุกมันมัน
อูมีแสงอยู่บ้านโป่งครับ
อ๋อบ้านโป่งอ๋อบ้านโป่งมันแต่งสวยอยู่แล้วทำสวย โอเค รถสวย ของอำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ โอ้แจ๋วเลยว่ะคันนี้ โอ้โหดูลำโพงเลย
เบรกก่อน เออสิทธิ์หลวงปู่สิทธิ์หลวงปู่บาท
นิวสิ ริพร สิริพร โอ้สวยว่ะ แจ่มเลยจัดเต็มเลยคันนี้จัดเต็ม
จัดเต็มเลยเต็มเลย
มาจาก ต่อที่บ้านโป่ง
หมดแรงตามหาแม่แดงที่ยังไม่เห็นจะเจอ รีบกลับเถิดนามามุงหลังคาด้วยกัน ไม่ต้องอายกันเพราะมีแต่ฉันและเธอ กลางคืนนอนฝัน กลางวันนอนเพ้อ
พอ โอเค
ดึกดึกละเมออีตอนน้ำค้างลอย
โอ้เจ้าเลย <laughs> ครับจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย <laughs>